ดีเด้อพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ อีก2 วันก็หมดโบนัสแล้วต่อเดือนใหม่แล้วนะคะอีก2 วันค่ะสู้ๆนะคะง่ายดอก บ่หอดใช้ง่ายดอกคือสิบ่ได้น้ำเพิ่นง่ายดอกสะต้อง มันเป็นมันคนภูมิแพ้เนาะบอกบ่ได้ว่ามันสิเป็นยามใด อาการนิดๆหน่อยๆก็เริ่มเป็นกันแหละ ไปใส่มาแต่ก็สู้เหมือนเดิมนะคะสู้เหมือนเดิมได้จ้ะพี่น้องจ๋า ย้อนยายอ้วนบ่มีเวลานี่แหละพี่น้อง ส่องยายอ้วนกลับมา ผ้ากองเต็มหลายมือเราบ่ได้ซักผ้าห่มก็หลายตั้งแต่หลานมายังบ่ทันได้เอาไปซักว่าสิเอาไปเข้าเครื่องยังบ่ทันได้มีเวลา ทั้งผ้าห่ม มันไปบ่ฮอดจักเฮ็ดจังไดพี่น้อง ไปไวก็ไปบ่ได้พี่น้องไปไวก็ไปบ่ได้แต่ว่าก็ไปอยู่แต่ว่าไปบ่ครบไว้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆขอบลงโพดน้อย โพดน้อยพะนะ คนเข้าถึงกันโอ้ยหมู่บ้านปวดแข้งปวดขาปวดขนาดปวดขนาด ได้ใส่ยาแก้ปวดลงไปใส่พี่น้อง นอนที่เราเมื่อคืนก็นอนแต่เว้นแน่เจ้าได้ไปกับโมมาให้กำลังใจทุกคลิปเนาะ พี่น้องรักกันยายอ้วนก็รักทุกคนนะคะ <laughs> รักทุกคนนะคะ ใส่มาใส่ไปข้างนอก มันบ่หมดดอกพี่น้องมันมีอยู่คือเก่า มันมีอยู่คือเก่า ให้ประกันปิดไว้ให้ประกันปิดไว้รักษาตัวเองสุขภาพ คนติดตามก็น้อยเพิ่นว่า เพิ่นให้ลงเพื่อโคตรหลายๆ เพิ่นสั่งมาแบบนั้น สั่งมาแบบนั้นเยอะเยอะมันก็สิเป็นดุแหน่จังหน่อยพี่น้องจ้า ใจน่ะบ่อยากเป็นหยังจักอย่างแหละอยากมีแห้งอยากมีเวลา ตอบเพื่อน อยากมีเวลา ค่ะสวัสดีพี่มาร์คสวัสดี AI ค่ะ เมื่อนี้วันอาทิตย์ วันที่เท่าไหร่แล้วพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเด้อจ้าเพราะว่ายายอ้วน <laughs> ยายอ้วนเมื่อยอีหลีมือยายอ้วนเมื่อยอีหลี เป็นคนภูมิแพ้หมูน้ำมูง่ายดอกพี่น้อง คะแนนก็ อันหน้าที่ก็ลดลงลดลง อยู่ปะหนึ่งกลัวๆนี่สิหอดใสเนาะพี่น้องบ่หอดใสโอ้ยหมู่บ้านปวดแข้งปวดขาปวดขนาดปวดขนาด ได้ใส่ยาแก้ปวดลงไปใส่พี่น้อง นอนที่เราเมื่อคืนก็นอนแต่เว้นแน่จัง ก็มีคน เลิกติดตามยายอ้วนไปเป็น10ช่องผู้ติดตามนั่นแหละ เพราะว่ายายอ้วน บ่ค่อยมีเวลาตอบหมู่ยายอ้วน บ่ค่อยสบายนะพี่น้องบ่ค่อยสบายก็บ่เจ้าของทั้งของหลาน ใส่ตะกร้าไว้เต็มตะกร้าอยู่ทั้งเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่ต้องซักมือเอง เสื้อผ้า เข้าเครื่องในเมืองอย่าเอาไปให้คนบ้านนอกเด้อล่ะ <laughs> อย่าไปให้คนบ้านนอกเด้อ คนต่างจังหวัดเอาให้เขาอยู่แบบมีความสุข มาแดงอีกช่องหนึ่งช่องที่อัน ผู้ติดตามคนรับชม สวัสดีพี่น้อง ป่องป้ายสุขุสุขคนสวัสดีชาวเรียวชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่าด้วยจ้าเด้อ สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกนั่นแหละพี่น้อง ไปเป็น10คนเพราะว่า ยายอ้วนบ่มีเวลาตอบเพิ่นเนาะ ขอโทษหมู่หลายๆแต่หมู่คนใดยังอยู่เนี่ยไม่อ้วนก็ไอ้อ้วนก็ปิดคือกันแหละไปข้างนอก แต่อยู่ในบ้านก็บ่ปิดคือว่าแหละถ้าไปข้างขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเด้อจ้าเพราะว่ายายอ้วน <laughs> ยายอ้วนเมื่อยอีหลียายอ้วนเมื่อยอีหลี เป็นคนภูมิแพ้ เที่ยงกว่า เพิ่งได้อาบน้ำอาบท่า เพราะว่าตื่นสาย ร่างกายไม่ค่อยปกติ <laughs> ได้ไปกับโมมาให้กำลังใจทุกคลิปเนาะ พี่น้องรักกันยายอ้วนก็รักทุกคนนะคะ <laughs> รักทุกคนนะคะ ก็ไม่สบาย นอนเด็กก็เป็น ถือฝนก็เป็นห่อนแห้งก็เป็นฝน หนาวแห้งก็เป็นไอ้หยังก็จะเป็นก็เลยไปบ่ฮอด หมดทุกบ้านไปบ่ฮอดหมดทุกบ้าน ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อจ้า สักเมื่อจังสิได้ตอบเพื่อนอีกแต่เพื่อนกับเขามาหลาย <laughs> เห็นหลายอยู่ยายอ้วนก็จะสิเฮ็ดจังใด <laughs> ถ่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ่ายายมื้อนี้วันอาทิตย์วันที่2 มิถุนา2 มิถุนา พุทธศักราช 2567เด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็เลยไปบ่ฮอด หมดทุกบ้านไปบ่ฮอดหมดทุกบ้าน ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสุผู้ทุกคนเด้อจ้า เจ้าของทั้งของหลาน ใส่ตะกร้าไว้เต็มตะกร้าอยู่ทั้งเสื้อผ้านี่ต้องซักมือเอง เสื้อผ้า เขาเครื่องอ้วนกับปิดคือกันแหละไปข้างนอก แต่อยู่ในบ้านก็บ่ปิดคือว่าแหละถ้าไปข้างบ่ลงคลิปหลาย ก็บ่ได้ก็ว่าเฮาลงน้อยเพิ่นก็บอกว่ายายอ้วนน่ะลงโพสต์น้อยเฟซบุ๊กบอกว่ายายอ้วนลงโพสต์น้อย ได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่า หน้าที่มันหน่อยหน้าที่มันหน่อยหน้าที่บ่หลายหน้าที่บ่หลายเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเด้อจ้าเพราะว่ายายอ้วน <laughs> ยายอ้วนเมื่อยอีหลียายอ้วนเมื่อยอีหลี เป็นคนภูมิแพ้โอ้ยเมื่อวานปวดแข้งปวดขาปวดขนาดปวดขนาด ได้ใส่ยาแก้ปวดลงไปใส่พี่น้อง นอนที่ละเมื่อคืนก็นอนแต่เว้นแหน่จะได้ง่ายดอก บ่ฮอดไสง่ายดอก คือสิบ่ได้นำเพิ่นง่ายดอกสตง มันเป็น มันคนภูมิแพ้เนาะ บอกบ่ได้ว่ามันสิเป็นยามใด อาการนิดๆหน่อยๆก็เริ่มเป็นกันแหละ ไปไสมาซะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สักมื้อจั่งสิได้ตอบเพื่อนอีก แต่เพื่อนก็เข้ามาหลาย <laughs> เห็นหลายอยู่ ยายอ้วนก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ายายอ้วนตัวเอง ขนาดยายอ้วนรักษาจนยายอ้วนก็ยังเป็น เพราะว่ายายอ้วนเป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ นิดๆหน่อยๆก็ไม่สบาย นิดๆหน่อยๆ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีชาวเรียว ชาวครีเอเตอร์ มือใหม่มือเก่าด้วยจ้าเด้อ สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลก แต่ก็สู้เหมือนเดิมนะคะ สู้เหมือนเดิมได้จ้ะพี่น้องจ๋า ย้อนยายอ้วนบ่มีเวลานี่แหละพี่น้อง ช่องยายอ้วนกลับมาไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อยากไปหมดทุกบ้าน ให้มันครบทุกบ้านนั่นล่ะ แต่ว่าสุขภาพมันบ่อำนวยเด้อพี่น้องจ๋า สุขภาพไม่อำนวย ขออภัยเด้อพี่น้อง ไปเยี่ยมไปยามหมู่บ่ทันฮอดบ้านไผก็สตรีมเลี้ยวเลิกเนี่ยก็สิบ่ได้ง่ายดอกพี่น้อง ก็สิได้แต่โบนัสอย่างเดียวล่ะ โบนัสกับดาวอย่างเดียว บ่ได้อย่างอื่นดอก อยากให้ยายอ้วนโพสต์หลายๆ ยายอ้วนก็บ่มีแฮงสติ <laughs> ยายอ้วนก็ล้าเมื่อยเนาะ ถืกฝนแหน่ก็บ่ได้ ฮ้อนแฮงแหน่ก็บ่ได้ เป็นโลดพี่น้องจ๋า คนติดตามก็น้อยเพิ่นว่า เพิ่นให้ลงโพสต์หลายๆ เพิ่นสั่งมาแบบนั้น <laughs> สั่งมาแบบนั้น ยายอ้วนก็ขอโทษขออภัยจ้า เพราะว่าหลายหมู่มาให้กำลังใจหลาย ลงคลิปใดไปกับหมู่มาลงคลิปตัวเอง ขนาดยายอ้วนรักษาจนยายอ้วนก็ยังเป็น เพราะว่ายายอ้วนเป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ เป็นภูมิแพ้ นิดๆหน่อยๆก็ไม่สบาย นิดๆหน่อยๆ น้อยมันก็บ่ได้เป็นแฮงดอก แต่ว่าอายุหลายแล้วมันเป็น ทุกคน รักทุกคน รักเพื่อนทุกคน รักชาวครีเอเตอร์ทุกๆ คน หมู่หลายๆ ขอบคุณหมู่หลายๆ ที่ยังติดตามเด้อ ผู้ใดเซาติดตามก็บ่ว่าหยังเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นก็อยากได้ อยู่ในเมืองก็พยายามปิดกันด้วยนะคะ ปิดปากปิดจมูก เวลาไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อยากไปหมดทุกบ้าน ให้มันครบทุกบ้านนั่นล่ะ แต่ว่าสุขภาพมันบ่อำนวยเด้อพี่น้องจ๋า สุขภาพไม่อำนวย หมดก็พยายามสิลงโพสต์หลายๆ แล้วแหละ ก็ตอบบ่หมดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาสั่ง <laughs> ให้ยายอ้วนลง <laughs> สั่งมาหลายเทื่อแล้วแหละว่ายายอ้วน คันส่งงานหลายก็ตอบหมู่บ่ทัน หมู่บางคนก็หายเด้ หมู่บางคนยังฮักกันก็ยังอยู่นำกันอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง มันเป็นมันคนภูมิแพ้เนาะ บอกบ่ได้ว่ามันสิเป็นยามใด อาการนิดๆหน่อยๆก็เริ่มเป็นกันแหละ ไปไสมาข้างนอกปิดเด้อพี่น้องเด้อ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เฉพาะคนอยู่ในเมือง คนอยู่ต่างจังหวัดเฮาบ่มีหยังดอก อากาศปลอดโปร่ง รักพี่น้องทุกคนเด้อพี่น้องจ้า ยายอ้วนรัก รักช่องผู้ติดตามนั่นแหละ เพราะว่ายายอ้วนบ่ค่อยมีเวลาตอบหมู่ ยายอ้วนบ่ค่อยสบายนะพี่น้อง บ่ค่อยสบายก็บ่ได้แค่นี้ <laughs> เพราะว่านาทีมันน้อย นาทีมันน้อย นาทีบ่หลาย นาทีบ่หลายเด้อพี่น้อง ยายอ้วนก็ปิดคือกันแหละ ไปข้างนอก แต่อยู่ในบ้านก็บ่ปิดคือว่าแหละ ถ้าไปข้าง ช่องผู้ติดตามนั่นแหละ เพราะว่ายายอ้วนบ่ค่อยมีเวลาตอบหมู่ ยายอ้วนบ่ค่อยสบายนะพี่น้อง บ่ค่อยสบายก็บ่นะคะ สวัสดีพี่มาร์ค สวัสดี AI ค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่เท่าใด